สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว moderoid Ingram ครั้งนี้ก็กลับมาอยู่กับ Plamodel ในไลน์ moderoid นะครับ ซึ่งจะเป็นหุ่นจากอีกซีรีส์หนึ่งที่ผมรักมากๆเลยนะครับ กับ Patlabor Ingram ตัวนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยของมันก็ออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งมีโอกาสเอามาทำคลิปสำหรับ art หน้ากล่องนี้นะครับ ก็ทำมาสวยมากเลยนะฮะ จะเป็นรูปของ Ingram หมายเลข1หรืออัลฟอนส์ที่ยืนถือปืนอยู่ในฉากเมืองตอนกลางคืนนะครับ แล้วด้านหลังนี้ก็จะมี Ingram หมายเลข2อยู่ด้วย ส่วนที่มุมกล่องตรงนี้ก็จะมีโลโก้เรื่อง Patlabor The Mobile Police และตรงนี้ก็จะมีบอกไว้นะครับว่าเป็น1:60 Scale Patrol Labor AV98 Ingram ซึ่งก็จะเป็น moderoid อีกตัวหนึ่งแล้วนะฮะที่มีการบอกสเกลเอาไว้ ส่วนด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นดำแล้วก็มีโลโก้เรื่องสีขาว กล่องค่อนข้างบางพอสมควรเลยนะฮะ ส่วนด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีให้ดูว่าประกอบเสร็จแล้วหน้าหลังเป็นยังไง แล้วก็มีกิมมิคอะไรมาให้บ้าง มี option part อะไรมาให้ประมาณไหนบ้าง แล้วก็รวมทั้งก็มี option part ให้สามารถเปลี่ยนเป็นดีไซน์ของทั้งภาคหนังโรง ภาคทีวี แล้วก็ภาค reboot ได้ทั้งหมายเลข1และหมายเลข2เลยนะครับ ส่วนด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นโลโก้เรื่องเหมือนกับอีกข้าง ส่วนด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น art แบบเดียวกับหน้ากล่อง ส่วนด้านล่างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น art แบบเดียวกับหน้ากล่องที่ crop มาแค่ช่วงหน้าอกไปจนถึงใบหน้าของอินแกรมสำหรับกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปแกะดูแผงข้างในกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เมื่อแกะมาจากกล่องเราก็จะมีแผงอยู่ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ มีปริมาณไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็สมกับที่กล่องค่อนข้างเล็ก เดี๋ยวลองไปดูคร่าวๆกันทีละแผงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวก part สีขาวที่เป็นสีหลักของอินแกรมนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก part เกราะไหล่ ส่วนแผงนี้ก็น่าจะเป็นพวกสีขาวในส่วนของ part ลำตัวกับส่วนหัวนะฮะ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นพวก part ใบหน้าแล้วก็ part มือนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีเทาเข้มที่น่าจะเป็นในส่วนพวกข้อต่อนะฮะ แล้วนี้ก็จะเป็นแผงสีดำที่ mark สัญลักษณ์ตราตำรวจนี่เขาก็ลงสีทองเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะฮะ แล้วนี่ก็เป็น clear part ที่น่าจะเป็นในส่วนดวงตากับไซเรนที่ไหล่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น decal น้ำนะครับ ก็ให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะสำหรับแผงคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยรวมนี่ออกมาดูดีมากๆเลยนะครับ ทรงนี่ทำออกมาได้สวยดูใกล้เคียงกับในอนิเมะพอสมควรเลย เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกับจุดขยับกันนะครับ มาเริ่มดูกันที่ส่วนหัวนะครับทำทรงออกมาได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ จุดที่ผมชอบมากเลยก็คือ detail ตรงส่วนตาเนี่ยนะฮะที่เขาจะทำ detail ของกล้องมาด้านในด้วย ซึ่งมันช่วยให้ดูดีแล้วก็สวยขึ้นมากๆเลยนะครับ มองจากด้านหลังหัวก็จะเป็นแบบนี้นะฮะส่วนจุดขยับช่วงหัวก็จะเป็น ball joint หมุนไปซ้ายไปขวาได้360เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงไหล่ก็จะเป็น butterfly โยกมาข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แต่ว่าก็จะโยกไปข้างหลังไม่ได้นะฮะ ช่วงเกราะไหล่นี่ทั้งสีตรงนี้แล้วก็ detail mark ของหน่วย 2 ตรงนี้ รวมทั้ง mark หมายเลข1ก็จะเป็น decal น้ำทั้งหมดเลยนะฮะ ซึ่ง part เกราะไหล่ก็จะขยับยกขึ้นได้แบบนี้ และที่ช่วงหัวไหล่ก็จะยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ 360 ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ ส่วนข้อศอกก็จะเป็น single joint งอได้ถึงขนาดนี้ ช่วงข้อมือจะเป็น ball joint หมุนไปซ้ายไปขวา เอียงซ้ายเอียงขวายกขึ้นยกลงได้แบบนี้ ส่วนที่แขนด้านซ้ายนะครับก็จะมีโล่ติดเอาไว้แบบนี้นะฮะ ซึ่ง mark เคชิโจหรือว่ากรมตำรวจ อันนี้จะเป็น decal น้ำนะฮะ ก็จะรู้สึกค่อนข้างเสียดายนิดนึงนะ เพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยที่ขอบโล่ตรงนี้มันต้องเป็นสีดำนะ แต่ว่าอันนี้คือเขาไม่ได้ลงสีหรือว่าให้สติ๊กเกอร์หรือ decal อะไรมาให้แปะเลยนะฮะ และที่โล่นี่ด้านใน ก็จะมีกระบองไฟฟ้าถูกเก็บเอาไว้เหมือนกับในเรื่องนะครับ ก็สามารถดึงออกมาได้จริงแบบนี้ ซึ่งก็จะเป็นแบบตอนที่หดอยู่นะฮะ ส่วนที่ช่วงลำตัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งหมดนี่ก็จะเป็น part ที่เขาแยกสีแล้วก็ทำสีมาให้แล้วทั้งหมดเลยนะฮะ ไม่มีสติกเกอร์หรือ decal เลย อย่างตรงตราตำรวจนี่ก็จะเป็นสีทองที่เขาทำมาให้แล้วนะฮะ ซึ่งก็แอบเสียดายเหมือนกันนะครับที่ไม่มีกิมมิคสามารถเปิด cockpit ได้ หรืออย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ให้มาเป็นสติกเกอร์รูปหน้าโนอามาติดตรงคอตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่เขาก็ไม่ได้ให้มาเลย ส่วนที่ช่วงเอวก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตรงส่วนป้ายทะเบียนนี่ก็จะเป็น decal นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็ทำ detail ของสลิงที่ถูกม้วนเก็บไว้ด้วยนะครับ มองจากด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตรง mark เคชิโชกับทะเบียนด้านหลังก็จะเป็น decal นะครับ ส่วนจุดขยับช่วงลำตัวก็จะหมุนไปซ้ายไปขวา เอียงซ้ายเอียงขวาได้ แล้วก้มได้ถึงขนาดนี้ เงยได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงต้นขาก็ยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็หมุนไปซ้ายไปขวาได้แบบนี้ ตรงหัวเข่าก็จะเป็น single joint นะครับ ซึ่งตามปกติเนี่ยก็จะงอได้ถึงขนาดนี้ แต่ว่าเขาก็ได้ให้ part เกราะหลังขาแบบสั้นอันนี้มานะฮะ เพื่อที่จะเอามาเปลี่ยนกับ part นี้ วิธีเปลี่ยนก็ดึงออกมา แล้วก็เอา part สั้นติดลงไปแทน มันก็จะไม่ขวางจุดขยับช่วงหัวเข่านะครับ ก็จะทำให้งอเข่าได้ถึงขนาดนี้ ซึ่งจริงแล้วตรงจุดนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสว่าดีไซน์ต้องเหมือนในอนิเมะก็เปลี่ยนเป็นแบบสั้นไว้ได้เลยนะ เพราะส่วนตัวแล้วผมว่าต่อให้เป็นเกราะแบบสั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูแย่เลยนะฮะ และอย่างนึงก็คือมันอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ และที่ช่วงเกราะขาด้านขวานี่ก็จะมีกิมมิคสามารถเปิดออกมาได้แบบนี้ ก็จะเจอกับ Revolver Cannon ที่ถูกเก็บเอาไว้ด้านในนะฮะ นี่ก็เป็นอีกกิมมิคที่เจ๋งมากเลยนะครับ ส่วนเกราะข้อเท้าตรงนี้ก็จะขยับยกขึ้นยกลงได้แบบนี้ ส่วนข้อเท้าก็จะหมุนไปซ้ายไปขวา เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกลงได้ถึงขนาดนี้ ตรงเท้าช่วงหน้านี่ก็จะยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็จะยกลงได้ถึงขนาดนี้ ส่วนที่ใต้เท้าก็จะมี detail แบบนี้นะครับ เทียบกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ moderoid Ingram นี่ก็จะตัวสูงกว่านิดหน่อยนะครับหัวกันดั้มก็สูงที่ประมาณคอของ Ingram เทียบกับ MG กันดั้ม Mark II ก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ Ingram ก็จะตัวเล็กกว่านะครับหัวของ Ingram ก็สูงที่ประมาณเอวของ Mark II ส่วน Option Part ก็จะมีมือแบหนึ่งคู่ มือถือปืน 1 คู่ มือถือกระบอง 1 คู่ กระบองตำรวจไฟฟ้าแบบกลาง 1 อัน part ข้อมือเวลายืดมือไปหยิบปืน 1 ข้าง part ไซเรนสีใสสำหรับเปลี่ยนที่หัวไหล่ 1 คู่ ปืน Revolver Cannon 1 กระบอก ปืนลูกซอง 1 กระบอก part หัวกับไหล่ของ Ingram หมายเลข 2 ซึ่ง mark หมายเลข 2 ทั้งที่หัวไหล่แล้วก็ที่ข้างหัวก็จะเป็น decal ทั้งหมดเลยนะฮะ เรามา pose เป็นเหมือนกับกำลังดึงกระบองตำรวจออกมาจากโล่ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ซึ่งก็สามารถ pose ออกมาได้ค่อนข้างเท่เลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกเสียดายที่ตรงโล่เป็นสีขาวล้วนแบบนี้ แต่ด้วยทรงแล้วก็ท่า pose นี่ก็พอจะมองข้ามจุดนี้ได้อยู่นะครับ ลองถือกระบองตำรวจไฟฟ้าดูก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็สามารถ pose ออกมาได้ค่อนข้างดูดีเลยนะฮะ ซึ่งในเรื่องนี้ส่วนมากโนอาเขาก็จะใช้กระบองไฟฟ้าเป็นหลักนะ เพื่อที่จะได้ไม่สร้างความเสียหายให้ตัวเลเบอร์มากเกินไป ลองมา pose เป็นเหมือนกับกำลังเอากระบองไฟฟ้าไปจิ้มใส่เลเบอร์คนร้ายดูก็จะได้แบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย moderoid เขาออกเลเบอร์ตัวอื่นจากในเรื่อง patlabor มาด้วยนะครับ แต่พอดีตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับ ก็เลยเอากันดั้มมาใช้แทนไปก่อน ซึ่งในเรื่องนี้ถ้าเกิดเอากระบองไปจิ้มแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการหยุดการทำงานของเลเบอร์อีกฝ่ายได้นะครับ ลอง pose ไปเหมือนกับกำลังยืดแขนไปหยิบ Revolver Cannon ที่เก็บอยู่ที่ขาด้านขวาดูจะได้แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกิมมิคหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ที่ดีไซน์ออกมาได้เท่มากๆของ Ingram เลยนะครับ ซึ่งตัว moderoid นี่ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถยืดแขนออกมาได้จริงๆ ต้องเปลี่ยน part เอา แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยแค่เปิดฝาตรงเกาะข้างขาแล้วมี Revolver Cannon เก็บอยู่จริงๆ แบบนี้นี่ก็เจ๋งพอแล้วนะฮะ ลอง pose ให้ใช้ 2 มือประคอง Revolver Cannon ก็จะได้แบบนี้นะฮะ จุดขยับช่วงหัวไหล่ทำออกมาที่ดีมากๆเลยนะครับ สามารถ pose ให้ประคองปืน 2 มือได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลย ออกมาดูดีมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงการยิงปืนเนี่ย ผมเชื่อว่าแฟนๆ Patlabor หลายคนก็น่าจะนึกถึงเครื่องหมายเลข 2 ของโอตะมากกว่านะครับ อันนี้ผมก็ลองเปลี่ยนมาเป็นเครื่องหมายเลข 2 แล้วก็ pose ท่าเล็งปืนก็จะได้แบบนี้นะฮะ ออกมาดูได้อารมณ์เหมือนกับในอนิเมะมากเลยนะครับ และเราจะมาเสียเวลาสลับ part ไปมาไปทำไมนะครับ ในเมื่อเราสามารถเบิ้ลได้นะฮะ ยังไงอินแกรมเนี่ยมีตัวเดียวไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้ามีหมายเลข1แล้วยังไงก็ต้องมีหมายเลข2เอามายืนคู่กันแบบนี้นะครับ เท่มากๆเลยนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วจะต้องมีหมายเลข3ด้วยนะครับ แต่ว่า part หัวกับเกราะไหล่ของหมายเลข3เนี่ยมันจะเป็น part พิเศษที่จะให้มากับคนที่จอง moderoid รถขนอินแกรมผ่านทางเว็บของ Good Smile นะครับ จะเอาหมายเลข3มาให้ครบ3เครื่องนี่ก็น่าจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีแค่2เครื่องมายืนด้วยกันนี่ก็เท่มากๆแล้วนะครับ ลองมา pose เป็นท่าปล่อยลำแสงสเปเซียมแบบตอนที่เป็นอินกราแมนดูก็จะได้แบบนี้นะก็จะมาจากตอนหนึ่งใน OVA ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ซึ่งอินกราแมนนี่จริงๆแล้วดีไซน์มันจะเป็นเหมือนอุลตร้าแมนเลยนะครับ ไม่ได้เป็นอินแกรมตัว original แบบนี้ แต่ว่า moderoid อินแกรมตัวนี้ก็สามารถโยกไหล่ทั้งสองข้างมาด้านหน้าเพื่อที่จะเอาแขนมา cross กันเป็นท่าปล่อยแสงได้แบบนี้เลยนะครับ จุดขยับช่วงแขนคือทำมาได้ดีมากจริงๆเป็นไงกันบ้างครับกับ moderoid Patlabor Ingram ตัวนี้ โดยส่วนตัวแล้วนะผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ ทรงของตัวโมเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างสวยดูใกล้เคียงกับในอนิเมะมากเลยนะครับ แล้วจุดขยับนี่ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย เอามาจัด pose ท่าเล่นได้ค่อนข้างสนุกเลยนะครับ ส่วน option part นี่ก็มีพวกอาวุธพื้นฐานตามในเรื่องมาให้หมดเลยนะครับ และจุดที่ผมประทับใจมากเลยก็คือกิมมิคเก็บ Revolver Cannon ไว้ที่ขาได้จริงๆ ก็ยิ่งช่วยให้เอามา pose ท่ายืดมือไปหยิบปืนจากเกราะขาได้ดูใกล้เคียงกับในอนิเมะมากขึ้นนะครับสำหรับคะแนนนะผมจะขอให้ไปที่7 เต็ม 10 ครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยนะฮะ จุดที่ขอหักไปนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ decal นะครับ ที่ต้องติดหลายจุดเหลือเกินนะฮะ โดยเฉพาะพวก mark หมายเลข1หมายเลข2นี่ถ้าจะไม่ติดก็คงไม่ได้นะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมเสียดายมากๆเลยก็คือสีตรงโล่นะครับ ที่เขาไม่ได้ทำสีดำตรงขอบมาให้ หรือว่าให้สติกเกอร์หรืออะไรมาแปะเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะให้มีกิมมิคเปิด cockpit หรือว่ามี detail ของนักบินให้เห็นที่คอสักหน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่มีนะครับ จริงๆก็คิดอยู่นะครับว่าอาจจะไปปริ้นสติกเกอร์มาแปะเองก็น่าจะพอได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับก็ถือว่าเป็น plamo Patlabor ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีอีกลายหนึ่งเลยนะครับ ยิ่ง moderoid นี่เขาออกมาหลายตัวมากเลยนะครับ ถ้าเป็นแฟน Patlabor อยากจะมี Patlabor พร้อมกับ Labour ตัวอื่นมาเก็บ moderoid นี่ผมว่าก็น่าจะตอบโจทย์เลยนะครับ ซึ่งสารภาพตามตรงว่าผมมีอีกเพียบเลยนะครับ แค่ยังไม่ได้เอามาประกอบ ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้แล้วอยากดูคลิปตัวอื่นจากซีรีส์ Patlabor อีกก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ จะได้เอามาทำสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ moderoid Patlabor Ingram ตัวนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับซีรีส์ Patlabor ใครเป็นแฟนๆซีรีส์นี้กันบ้าง ส่วนตัวแล้วนี่เป็นอนิเมะเรื่องที่ผมรักมากอีกซีรีส์หนึ่งเลยนะครับ แล้วปีหน้านี่เขาก็จะออกภาคใหม่มาด้วยนะครับ ก็รอดูมากๆเลยนะฮะ ใครเป็นแฟนๆซีรีส์นี้ชอบฉากไหนชอบตอนไหน หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องได้ด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ